แต่ก่อนครับเวลาเราพูดถึงผลผลิตทางการเกษตรของจังหวัดบึงกาฬเราก็จะนึกถึงยางพารา แต่ว่าตอนนี้ครับปัจจุบันนี้เวลาเราพูดถึงผลผลิตทางการเกษตรของที่จังหวัดบึงกาฬมีผลผลิตทางการเกษตรอื่นๆมากมายครับที่เกิดขึ้นแล้วก็มีชื่อเสียง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนี่ครับกล้วยหอมทองนะครับของจังหวัดบึงกาฬของเรา ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อนะครับ ก็จะเห็นครับกล้วยหอมทองวางจำหน่ายอยู่ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือมาจากจังหวัดบึงกาฬของเรานี่แหละครับ วันนี้ครับผมจึงพาทุกคนครับมาถอดรหัสมาไขความลับนะครับ มาดูความสำเร็จกันที่วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่กล้วยหอมทอง BK77 ในพื้นที่ตำบลหนองหัวช้างอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬกันครับ นายคมสันกลางโชคชัยประธานวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่กล้วยหอมทอง BK77 กล่าวว่า เมื่อปี 2563 อาชีพประจำของตนนั้น คือกรีดยางพาราและรับจ้างทั่วไป กระทั่งเกิดวิกฤตโควิด -19 ขึ้น จึงทำให้ประสบปัญหาด้านการเงิน นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการทดลองปลูกกล้วยหอมทองเพื่อสร้างรายได้ และนำมาสู่การจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่กล้วยหอมทอง BK77 ขึ้น
ช่วงในปี 2563 ได้เกิดสถานการณ์โควิด พอดีอาชีพประจำที่ทำอยู่ ก็คือกรีดยางพาราแล้วก็ อาชีพรับเหมาทั่วไป เกิดวิกฤตทางการเงินคือรายได้ไม่พอกับรายจ่าย พอดีได้เงินเยียวยาจากสถานการณ์โควิดจำนวนเงิน 15,000 บาท ก็เลยหาโครงการที่จะมาทำเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัว ก็เลยได้นำกล้วยหอมทอง มาทดลองปลูก พอดีทางสำนักงานเกษตรได้เข้ามาเห็นความสำคัญ ก็เลยได้มาแนะนำให้จดวิสาหกิจชุมชน เพื่อขอรับการสนับสนุนจากภาครัฐ ก็เริ่มจดวิสาหกิจชุมชนเมื่อวันที่ 30 เมษายน ปี 2564 ครับผม
วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่กล้วยหอมทอง BK77 มีสมาชิกเริ่มต้นเพียง 8 ราย พื้นที่ปลูกเพียง 30 ไร่ แต่ในปัจจุบันภายใต้การสนับสนุนด้านงบประมาณในการพัฒนาองค์ความรู้ และการขยายพื้นที่ปลูก จากสำนักงานเกษตรจังหวัดบึงกาฬและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำให้มีเกษตรกรผู้สนใจปลูกกล้วยหอมทองเพิ่มขึ้น เข้าร่วมเป็นสมาชิกจำนวน 35 ราย และมีพื้นที่ปลูกเพิ่มขึ้นเป็น 80 ไร่ โดยนายกฤษดาพลสิทธิ์เกษตรจังหวัดบึงกาฬกล่าวว่า แต่ก่อนสมาชิกของวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่กล้วยหอมทอง BK77 ปลูกยางพาราเป็นส่วนมาก แต่หลังจากที่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและประสบการณ์ของเกษตรกรในพื้นที่ จึงเกิดการปลูกกล้วยหอมทองแซมในสวนยางพารา และนำสู่การปลูกกล้วยหอมทองเป็นหลัก จนปัจจุบันกล้วยหอมทองได้กลายเป็นรายได้หลักของคนในพื้นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งเราก็มีการส่งเสริมแล้วก็ทำการพัฒนาต่อยอดนะครับจนถึงกล้วยเราได้มีการรับรองคุณภาพ GAP นะครับและมีตลาดที่แน่นอนคัดแยกส่งไปยังจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับก็จะเป็นกล้วยหอมทองที่จังหวัดเรานะครับปลูกในพื้นที่เรานะครับเป็นหลักซึ่งกระจายไปจำหน่ายใน11จังหวัดทางอีสานเหนือนะครับ
ภายใต้ยุทธศาสตร์ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ของสำนักงานเกษตรจังหวัดบึงกาฬ นายคมสันกลางโชคชัย ประธานวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่กล้วยหอมทอง BK77 กล่าวว่า ได้ทำให้เกษตรกรมีรายได้มากกว่าการทำสวนยางพาราในอดีต และสามารถส่งออกไปจำหน่ายได้ไกลถึงประเทศญี่ปุ่น
ตลาดนำก็คือเรา ทำ MOU ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนสารน้ำโขงที่อำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานี ที่จะส่งขึ้นตามห้างเซเว่นอีเลฟเว่นของ CPO แล้วก็ส่งไปจำหน่ายยังประเทศญี่ปุ่นผ่านบริษัทเอเฟสเซกะครับผมนวัตกรรมเสริมทางกลุ่มเราได้นำนวัตกรรมเข้ามาใช้เพื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่ปลูกแถบภาคอีสาน โดยทำระบบน้ำหยด แล้วก็การให้ปุ๋ยผ่านระบบน้ำหยด แล้วก็ใช้พลาสติกคลุมแปลงเพื่อควบคุมความชื้น แล้วก็ควบคุมวัชพืช และยังช่วยให้พืชปรุงอาหารได้ดีขึ้น เพราะว่ามีแสง UV ที่สะท้อนขึ้นทำให้กลุ่มมีรายได้จากการใช้นวัตกรรมตัวนี้เข้ามา รายได้จากการปลูกกล้วยหอมทองนี่เฉลี่ยแล้ว ถ้าปีแรกนี่ก็มีกำไรอยู่ไร่ละ 2-3 หมื่นบาท ส่วนปีที่ 2 ที่ 3 ต้นทุนลดลงจะมีกำไรอยู่ไร่ละ 4-5 หมื่นบาท ถ้าเปรียบเทียบกับยางพาราที่ผมเคยทำมานี่ยางพารา 1 ไร่ ปีหนึ่งจะให้น้ำยางที่เป็นยางก้อนถ้วยนี่อยู่ประมาณ 500-600 กิโล ถ้าคิดเป็นเงินแล้วก็ประมาณ 10,000 บาทต่อปี ก็จะมีส่วนต่างกันเยอะพอสมควรครับผม
นี่จึงเป็นความสำเร็จของวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่กล้วยหอมทอง BK77 ที่เกิดขึ้นจากความสามารถและประสบการณ์ของเกษตรกรในพื้นที่ ประกอบกับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ กล้วยหอมทองแก้จนวิถีคนบึงกาฬโดยใช้ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ จึงกลายเป็นต้นแบบในการพัฒนาและยกระดับรายได้ของเกษตรกรอย่างยั่งยืน
เราก็ลงมาดูเป็นพี่เลี้ยงนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจนะครับ แต่ก็เห็นก็ชื่นใจนะครับ เพราะว่ามีทั้งการไป MOU กับวิสาหกิจอื่นๆนะครับ คือเป็นช่องทางตลาดและขณะเดียวกันก็มีการพัฒนาพันธุ์อะไรต่างๆนะครับทำให้ผลผลิตที่ออกมาเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้น ก็จะนำไปสู่การที่จะเป็นผลไม้ที่ออกสู่ตลาดได้นะครับ แล้วก็มีราคาที่จะเป็นรายได้เข้าสู่ครอบครัว ก็เป็นแนวทางหนึ่งของการแก้ไขปัญหาความยากจน
วิสาหกิจนะครับการปลูกกล้วยหอมทอง ซึ่งผมเจรจากับทูตญี่ปุ่นมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เขาต้องการนะครับกล้วยหอมทองที่ได้มาตรฐานนะครับส่งไป ประเทศญี่ปุ่นนะครับอีก 5,000 ตันต่อปี ซึ่งตอนนี้เรากำลังขาดนะครับ ผมจะมาส่งเสริมเรื่องนี้นะครับมอบหมายให้สบก ใช้เงินกองทุนสบกในการสร้างโรงงานคัดนะครับกล้วยให้กับพี่น้องเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับพี่น้อง
สุรเชษฐ์เหมนวลถ่ายภาพ จตุรพรผานาค ทีมข่าว สวท.บึงกาฬ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 รายงาน